เมื่อวานยังมาหากันอยู่เลย ยังคุยเล่นกันอยู่เลย เรามีนัดกัน จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ มารู้ข่าวอีกทีน้องไม่อยู่แล้ว
ถือเป็นการเสียชีวิตที่สร้างความสะเทือนใจแก่คนในวงการสื่อมวลชนนะคะ หลังจากที่นัทณัฐวุฒิปงลังกาค่ะ เสียชีวิตในวัย สามสิบห้า ปี ทั้งที่เพิ่งจัดรายการไปเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งการเสียชีวิตของนัทณัฐวุฒินะคะ หลังจากที่จัดรายการ PhuutaTalk กับคุณพุทธพุทธอภิวรรณ เจ้าตัวนะคะก็กลับเข้าที่พักหลับไปเฉยๆ ไม่ตื่นขึ้นมา จนมาทราบข่าวในเช้าวันนี้ว่าเสียชีวิตแล้วล่ะค่ะ สำหรับรายการ PhuutaTalk นะคะจัดขึ้นประมาณเที่ยงคืน และเลิกรายการประมาณตีสองเท่ากับว่านัทณัฐวุฒินะคะเลิกงานหลังตีสองไปแล้ว และเรื่องนี้เองนะคะ เฟซบุ๊ก ของไอซ์สารวัตรค่ะ นักข่าวชื่อดังของช่องแปด มีการโพสต์ถึงเพื่อนร่วมงานอย่างนัทณัฐวุฒิที่เสียชีวิต ทั้งที่เพิ่งจัดรายการ PhuutaTalk ด้วยกันไปตอนเที่ยงคืน โดยเจ้าตัวนะคะมีการโพสต์เศร้าค่ะว่าเป็นเรื่องช็อกแต่มันคือเรื่องจริง หลายคนโทรมาถามพี่นัทปงเสียชีวิต ส่วนสาเหตุเท่าที่รู้เนี่ยพี่นัทหลับแล้วไม่ตื่น ภาพนี้คือภาพสุดท้ายที่เราเนี่ยจัดรายการด้วยกันเมื่อคืนที่ผ่านมา ยังหยอกเล่นกับพี่อยู่ไม่คิดว่ามันจะไว ขอให้ไปสู่ภพที่ดีนะครับ รวมไปถึง เฟซบุ๊ก ของเจี๊ยบจิตดีสีดีนะคะผู้ประกาศข่าวช่องแปด ก็มีการโพสต์ข้อความไว้อาลัยแก่นัทณัฐวุฒิค่ะ ผู้สื่อข่าวช่องแปด เช่นเดียวกันนะคะ โดยมีข้อความระบุที่ว่าเจ๊กลับแล้วหรอ ยิ้มหล่อคำทักทาย มาวันนี้ สามสิบ พฤศจิกายน หกแปด พี่ช็อกมากนะนัท พี่เสียใจจริงๆ ขอให้นัทน้องรักเนี่ยสู่สุคติ แฮชแท็ก ณัฐวุฒิปงลังกา ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเรื่องนี้นะคะก็สร้างความตกใจแก่เพื่อนร่วมงานและก็แฟนข่าวจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะ เฟซบุ๊ก ของศาลเมืองปราการ วี สอง นะคะระบุว่าณัฐวุฒิปงลังกานะคะนักข่าวและผู้ประกาศข่าวช่องดัง เคยลงพื้นที่ร่วมงานกันที่สมุทรปราการอยู่บ่อยครั้ง ต้องจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและก็เพื่อนร่วมวิชาชีพด้วยครับ และคอมเมนต์เพิ่มเติมนะคะว่าน้องหลับแล้วไม่ตื่นยังสวมชุดทำงานอยู่เลย ส่วนรายละเอียดต่างๆ ต้องรอทางช่องแปดเปิดเผยอีกทีครับ ขณะที่ เฟซบุ๊ก ต้นปราการนะคะผู้สื่อข่าวภูมิภาคของช่อง Workpoint จังหวัดสมุทรปราการก็ระบุว่าตกใจเสียใจไม่คิดว่าจะรู้ข่าวร้ายของน้องนักข่าวคนนี้ ณัฐวุฒิปงลังกา หลับให้สบายนะ ไม่ต้องเหนื่อยอีกแล้ว น้องวูบหลับไปที่บ้านพัก ก่อนที่ทางช่องแปดนะคะก็มีการออกมาแถลงร่วมไว้อาลัยกับณัฐวุฒิปงลังกานะคะนักข่าวผู้เป็นที่รักระบุว่าคณะผู้บริหารและเพื่อนร่วมงานของสถานีโทรทัศน์ช่องแปดขอแจ้งข่าวการจากไปของคุณณัฐวุฒิปงลังกานักข่าวผู้สื่อข่าวประจำสถานีซึ่งคุณณัฐวุฒิปงลังกาเนี่ยได้จากไปอย่างสงบในขณะที่พักผ่อนที่บ้านพักย่านบางกรวยเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การจากไปครั้งนี้นำมาซึ่งความเศร้าโศกเสียใจอย่างยิ่งแก่ทุกคนที่รู้จักและทำงานร่วมรวมไปถึงแฟนข่าวทุกคน อย่างไรก็ตามนะคะในโลกโซเชียลก็มีการแชร์คลิปหนึ่งวันก่อนที่นัทณัฐวุฒินะคะจะเสียชีวิตโดยที่นัทนะคะมีการจัดรายการกับคุณพุทธพุทธอภิวรรณสองคนนะคะซึ่งในช่วงหนึ่งก็มีการแซวกันในรายการค่ะว่าคุณพุทธนะคะบอกว่าไลฟ์สดมาหนึ่งชั่วโมงห้าสิบเอ็ดนาทีขอบพระคุณทุกท่านนะครับฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนแล้วถ้าสมมุติอีกสามเดือนถึงหนึ่งล้าน subscribe เดี๋ยวจะให้นัดมาหกวันเลย ซึ่งทางด้านคุณพุทธนะคะก็มีการถามค่ะว่าที่นัดมาไม่ถึงหกวันเพราะอะไรรู้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะทางด้านนัทก็บอกว่ามันยังไม่ครบคุณพุทธก็บอกว่าไม่ใช่มันเหนื่อยใช่ป่ะเพราะว่านัทเนี่ยต้องทำงานเช้านัทก็บอกว่าใช่ตอนกลางวันก็ต้องไปหาข้อมูลให้กับ PhuutaTalk อยู่ในหลายๆข่าวในหลายๆรายละเอียดที่เราเนี่ยต้องไปหาให้กับคุณผู้ชมซึ่งคุณพุทธนะคะก็บอกว่าก็คือไม่ได้อยากมาพูดง่ายๆคุณพุทธก็หัวเราะนะคะทางด้านนัทก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ก็คือแบ่งเป็น part ครับคุณพุทธก็หัวเราะนะคะแล้วก็บอกว่าอ่ะประมาณนี้คุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามจนถึงตีสองไม่น่าเชื่อเลยว่าคนดูเป็น หนึ่งหมื่น ขอบคุณครับสวัสดีครับ แต่ที่ทำเอาอ่านแล้วเศร้ามากๆนะคะก็คงหนีไม่พ้นที่เพจบิ๊กเกียนนะคะมีการแชร์โพสต์ภาพแชร์นะคะที่ณัฐณัฐวุฒิค่ะมีการพูดคุยกับนายแม่ปุ๊กกี้พร้อมแคปชั่นที่ว่าแฮชแท็กนัดกันว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อวันนี้นายแม่ปุ๊กกี้จึงโทรไปหานัทแฮชแท็กโดยไม่ทราบว่านัทได้เดินทางไกลไปตลอดกาลบิ๊กเกียนนะคะมีการบอกว่ายอมรับว่าช็อกนะคะแล้วก็ยังทำใจไม่ได้กับการจากไปของเพื่อนร่วมงานที่นัทมักจะเอื้ออาทรทักมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเราตลอดเวลาหลับให้สบายแล้วก็เดินทางสู่ภพที่ดีนะณัฐวุฒิปงลังกานักข่าวที่มากฝีมือและซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพเราจะนึกถึงกันตลอดไปและเป็นเพื่อนกันตลอดไป โดยเนื้อหาในแชทนะคะทางด้านนัทค่ะมีการพิมพ์นะคะว่าจะได้ตุยไปพร้อมกันแล้วก็บอกว่าหยอกๆนะคะแล้วก็หัวเราะออกมาค่ะแม่น้อยปุ๊กกี้นะคะก็บอกว่าอย่ามาอ้อนวอนทีหลังนะหญิงนะนัทก็บอกว่าผมจะอ้อนแล้วก็หัวเราะค่ะก็เลยบอกว่าเบื้องต้นนะคะนัดกันวันอาทิตย์ถ้าไม่มีงานด่วนอะไร firm กันตามวันเลยเว้นถ้ามีงานแทรกผมจะรีบแจ้งแม่นะแม่นายปุ๊กกี้นะคะบอกว่าครับผมนัทก็บอกว่าแม่นอนยังแม่นายปุ๊กกี้ก็บอกว่ายังครับนั่งทำงานเดี๋ยวโทรหาแป๊บนะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะล่าสุดก็มีคลิปที่นายแม่ปุ๊กกี้นะคะออกมาร้องไห้โฮค่ะพร้อมเผยว่าได้รับข่าวว่าน้องนัทช่องแปดเนี่ยเมื่อวานยังมาหากันอยู่เลยยังคุยเล่นกันอยู่เลยและเรามีนัดกันจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วโทรไปหาน้องน้องไม่รับเราก็คิดว่าน้องเนี่ยยุ่งมารู้ข่าวอีกทีน้องไม่อยู่แล้วโดยแม่ปุ๊กกี้นะคะมีการร้องไห้จนจบค่ะเพราะว่าพูดไม่ออกนะคะ
ได้รับข่าวน้องนัทช่องแปด เมื่อวานยังมาหากันอยู่เลย ยังคุยเล่นกันอยู่เลย แล้วมีนัดกัน จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แล้วโทรไปน้องไม่รับ ก็คิดว่าน้องยุ่ง มารู้เอาอีกทีน้องไม่อยู่แล้ว
นอกจากนี้นะคะแม่นายปุ๊กกี้ค่ะยังเข้ามาคอมเมนต์ชาวเน็ตด้วยนะคะว่าหนูดิ่งมากวันนี้และแม่นายปุ๊กกี้นะคะมีการโพสต์รัวๆค่ะไม่ว่าจะเป็นนัดเองมีนัดกับพี่เองมาหานายแม่เมื่อวานตอนเย็นแล้วเรามีนัดกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อกันนะน้องนัดโทรไปหาเองไม่รับรู้อีกทีน้องหลับไม่ฟื้นแล้วเมื่อวานที่เจอยังหยอกเล่นกันอยู่เลย แล้วก็มีการโพสต์นะคะว่าเข้าใจอารมณ์นายแม่ใช่ไหมว่าทำไมถึงช็อกและช็อกเราทำงานร่วมกันเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องในการทำงานความฝันความตั้งใจน้องเยอะมากแฮชแท็กหลับให้สบายนะน้องขอบคุณที่เป็นน้องเป็นเพื่อนที่น่ารักนะครับแฮชแท็กนัดปงแฮชแท็กน้องพูดตลอดขอให้นายแม่รักษามาตรฐานความตรงไปตรงมาแบบนี้ไปนานๆ แล้วก็มีการบอกนะคะว่าดึกแค่ไหนอยากได้ข้อมูลอะไรนะคะบอกนายแม่จัดให้น้องได้เสมอแฮชแท็กเดินทางไกลปลอดภัยนะน้อง และมีการคอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะว่าแล้วไม่ได้โทรหาโทรไปอีกทีน้องก็ไม่รับแล้วค่ะ นายแม่ปุ๊กกี้นะคะมีการเผยภาพรายการ PhuutaTalk นะคะแล้วก็แคปชั่นที่บอกว่างานสุดท้ายของน้องค่ะอย่างไรก็ดีนะคะในช่วงหนึ่งของรายการ PhuutaTalk ค่ะคุณพุทธอภิวรรณนะคะและก็นัทณัฐวุฒิค่ะมีการพูดถึงข่าวของนายแม่ปุ๊กกี้นะคะซึ่งนี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้นายแม่ปุ๊กกี้นะคะและก็นัทค่ะเพิ่งได้เจอกันไม่นานมานี้เองก็ว่าได้ค่ะโดยในรายการนะคะคุณพุทธได้ถามว่าสิ่งหนึ่งที่นัทเนี่ยไปเจอเรื่องของคนที่ตายไปเป็นสิบแล้วรู้สึกว่าแม่ปุ๊กกี้คือคนที่ก่อนหน้านี้ช่วยเอาผู้เสียหายเรื่องของเจนยันทิพย์คงจำได้คุณปุ๊กกี้บอกว่าญาติไปเสียชีวิตที่นั่นด้วยมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณปุ๊กกี้นัทก็มีการอ่านข่าวนะคะว่าวันนี้ทางด้านของคุณปุ๊กกี้ก็มีญาติที่อาศัยอยู่ใกล้กันกับคลองรอหนึ่งนะครับจะบอกว่าเป็นศูนย์ของชุมชนที่เป็นบ้านชั้นเดียวเวลาน้ำมาเมตรสองเมตรเนี่ยไม่ต้องพูดถึงมิดหลังคาก็มีบางหลังเนี่ยอาจถึงเพดานซึ่งทางคุณปุ๊กกี้เนี่ยบอกกับผมอย่างนี้ว่าวันนี้ญาติเขาคือติดอยู่ในนั้นวันแรกๆที่น้ำเข้ามาถึงตาตุ่มไม่ถึงเมตรฟุตนึงเขาบอกว่าทางการเนี่ยแจ้งเตือนอาจจะมีเสียงตามสายพอวันที่น้ำมันเนี่ยจะขึ้นเมตรสองเมตรเนี่ยปรากฏว่ามีการให้ข้อมูลในโซเชียลอย่างเดียว อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับนัทณัฐวุฒิปงลังกาค่ะเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะคะที่จังหวัดเชียงรายจบการศึกษาจากคณะบัญชีมหาวิทยาลัยศรีปทุมเคยเป็นนักจัดรายการวิทยุที่จังหวัดเชียงรายก่อนเริ่มเป็นผู้สื่อข่าวสำนักงาน ไอ เอ็น เอ็น นะคะจากนั้นย้ายมาเป็นผู้สื่อข่าวการเมืองสถานีโทรทัศน์ช่องสาม เอช ดี นะคะก่อนย้ายมาเป็นผู้สื่อข่าวภาคสนามสถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวีเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง เคยมีชื่อเสียงกรณีของข่าวลุงพลป้าแตนที่นัทณัฐวุฒินะคะเคยถอดเสื้อผ้าที่กอไผ่ท้ายสวนยางเพื่อพิสูจน์รอยจากคมใบไผ่บนแผ่นหลังเทียบกับสภาพศพของน้องชมพู่ในวันเกิดเหตุตามคำบอกเล่าของนายวัชรินทร์กงแก่เท้าหรือพ่อแบมเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อมาหลังจากที่คุณพุทธพุทธอภิวรรณนะคะได้ย้ายไปทำงานที่สถานีโทรทัศน์ช่องแปด นัทณัฐวุฒิค่ะก็มีการย้ายไปเป็นผู้สื่อข่าวภาคสนามก่อนจะมาเป็นผู้ดำเนินรายการ PhuutaTalk นะคะเป็นรายการออนไลน์ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์หลังรายการลุยชนข่าวโดยนัทณัฐวุฒินะคะจะรายการร่วมกับคุณพุทธพุทธอภิวรรณทุกวันศุกร์แทนไอซ์สารวัตรซึ่งเป็นเวรหยุดค่ะและวันเสาร์ที่จัดพร้อมกันสามคนนั่นเองยังไงทาง TOP DARA นะคะขอแสดงความไว้อาลัยอย่างสุดซึ้งกับการจากไปไม่มีวันกลับและขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวคุณณัฐวุฒิปงลังกาด้วยนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA กันด้วยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะแต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย